สวัสดีค่ะ ครั้งนี้จะพาไปอุดรบึงกาฬ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวันที่หนึ่งนะคะ มุ่งหน้าสู่สนามบินอุดรธานีค่ะ พวกเราได้ทดลองใช้ระบบสแกนใบหน้าในสนามบินดอนเมืองด้วยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ สามารถที่จะสแกนใบหน้าก่อนขึ้นเครื่อง โดยที่เราไม่ต้อง print boarding pass นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเครื่องสแกนใบหน้านะคะ เมื่อถึงเวลาปุ๊บเราสามารถเดินได้เลย เข้าไปใน gate ได้เลยอะค่ะ ไม่ต้องพกทั้งบัตรประชาชนไม่ต้อง
โดยมีการเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครมา self check in นะคะ ตอนนี้เรามี boarding pass ไปแล้วแต่ว่าเราลืมสแกนหน้านั้นตอนนี้เขาจะเปลี่ยนระบบใหม่คือเขาใช้สแกนหน้านั้นตอนเข้าไปอ่ะคือสามารถเดิน walk in เข้าไปได้เลย ไม่ต้องรอตรวจ boarding pass อีกแล้ว เวลามาเขาจะตรวจเราสามารถ key ที่ตรงนี้นะ สแกนก็ค่อย key in
แต่อันนี้ในกรณีที่มี boarding pass
อ่าแต่ว่าเราไม่ได้สแกนหน้ามา
หากเราเช็คอินมาแล้ว
ก็สามารถมา ใช่
ยังไม่ไม่ได้ print boarding pass เราก็เอาบาร์โค้ดในโทรศัพท์เนาะบาร์โค้ดในโทรศัพท์สแกนตรงช่องข้างล่างนะคะ
ปริ้นบอร์ด อ่าตรงนี้ ช่องข้างล่างนะคะ ไม่ใช่ช่องข้างบน
อ่า <laughs> ซึ่งผิดมาแล้ว
สแกนที่ช่องข้างล่าง
อ่าแล้วก็ไปเสียบบัตร
ใช่ แต่นี่เราทำไว้หมดแล้วเราเลยทำไม่ทำทำไม่ได้แล้ว
เสียบบัตรประชาชน อ่าฮะ
วัตถุที่ห้ามนำขึ้นเครื่องบินนะคะ ตามนี้เลยค่ะ และหากเผลอนำวัตถุต้องห้ามมานะคะ ต้องนำมาหย่อนที่ตู้นี้เลยค่ะ ของเหลวได้ สิบ ขวดนะคะ ขวดละไม่เกิน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หากเกินกว่านี้ต้องโหลดลงใต้เครื่องเท่านั้นนะคะไปกับสายการบิน แอร์เอเชีย ค่ะ
เป็นของบ้านเชียงที่เป็นเอกลักษณ์แบบสวยงามมากเลยนะ ถือว่าเป็นสนามบินที่
นานาชาติ
สะอาดโอ้โห
ต้อนรับเราด้วยบ้านเชียงเลยนะ
อ่า นะคะ เหมือนพิพิธภัณฑ์บ้านเชียง นี่เราก็มากินส้มตำเจ๊ไก่สาขาหนึ่งอุดรธานีนะคะ
เจ๊ไก่
ส้มตำเจ๊ไก่สาขาหนึ่งเขาบอกว่า
อ่า นะ
ดูสิรถเยอะมาก
ถ้ามาอุดรต้องมาส้มตำเจ๊ไก่ ถ้ามาไม่ถึงแสดงว่ายังไม่ได้มาถึงอุดร
นะ โอเค งั้นเรามาดูกัน อันนี้บรรยากาศในร้านเจ๊ไก่อุดรธานี
เจ๊ไก่
โอ้ ไม่น่าเชื่อว่าคนเยอะมาก จะเป็นคนทำงานของเขามั้งคะ
ร้านนี้นะคะ รสแซ่บมากค่ะ ส้มตำจานใหญ่เลยค่ะ มาในราคาย่อมเยาค่ะ เราก็มาถึงทางเข้าวัดป่าดงหนองตาลกันแล้วนะคะ ระยะทางจากสนามบินถึงวัดป่าดงหนองตาลนะคะ ประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ และห่างจากตัวเมืองประมาณ เจ็ด กิโลเมตรค่ะ วัดนี้นะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งใหม่ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวที่มาขอพรเป็นจำนวนมากค่ะ ภายในวัดก็จะมีพระประธานและพระพุทธรูปสำคัญหลายองค์เลยค่ะ เชื่อกันว่าวัดนี้ตั้งอยู่บนเมืองโบราณที่ชื่อศรีเวียงตาล ซึ่งเคยรุ่งเรืองในอดีตมาก่อนค่ะ มีพระประธานและพระพุทธรูปหลายองค์เลยค่ะ มีพ่อปู่เกศแก้วนาคาธิบดีศรีเวียงตาล พระมหาจักรพรรดิ ซึ่งล้วนแต่มีความงดงามและแฝงด้วยประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับความเชื่อทางศาสนาค่ะ เมื่อพวกเรากราบไหว้พระประธานและพระพุทธรูปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็มากราบไหว้ขอพรจากพ่อปู่เกศแก้วนาคาธิบดีศรีเวียงตาล และแม่ย่าละอองดาวค่ะ
นี่เราเริ่มเข้ามาที่ หลวงปู่เกศแก้วแล้วนะคะ น้ำ น้ำไม่ค่อยมีเนาะ แต่ว่าโอ้โห มันเห็นถึงความ เรียกว่า โบราณมากเลย
ตามตำนานเชื่อว่าเป็นสถานที่ทับซ้อนของภพภูมิต่างๆ มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สีฟ้าทั้ง สิบเอ็ด บ่อ ภายใต้หินศิลาแลงโบราณค่ะ หลายคนจะมากราบไหว้ขอพรจากพญานาคและก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะ ซึ่งเชื่อกันว่าพญานาคเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยปกป้องและนำโชคลาภมาให้กับผู้ที่กราบไหว้ และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้มีพลังในการรักษาโรคและยังนำความเป็นมงคลมาสู่ชีวิตให้กับผู้ที่มาขอพรอีกด้วยค่ะ
อันนี้คือพื้นนะที่เดินแล้วเจ็บเลยค่ะ เจ็บเท้าเนาะ เจ็บเท้าแต่ว่าก็มีความแปลก ต้องค่อยๆเดินนะคะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะ มีอายุราว สองพัน ปี ซึ่งด้านล่างของบ่อนี้นะคะ เชื่อมต่อกันไปหมดเลยค่ะ และยังเชื่อมต่อไปยังจุดบรรจุน้ำศักดิ์สิทธิ์ เพื่อนำกลับบ้านได้อีกด้วยค่ะ
อันนี้เป็นบ่อน้ำที่สองนะคะก็จะมีการดูดน้ำขึ้นไปเพื่อให้ คนได้บูชาเป็นเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
จากที่พวกเราได้เดินดูนะคะ น้ำในแต่ละบ่อเนี่ยมีสีแตกต่างกัน ใส สะอาด แล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ซึ่งเชื่อว่าเป็นประตูเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และเมืองบาดาลเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่สูบขึ้นมานะคะเนี่ยจะเห็นว่าสูบขึ้นมาสู่บ่อตรงนี้ค่ะ ให้เราได้ตักไปเป็นเอ่อมงคล ในแต่ละคนนะคะ ซึ่งบ่อนี้นะคะ ก็มาจาก สูบมาจากใต้ดินบ่อเดียวกันกับทางฝั่งนู้นที่เราไปมาเมื่อตะกี้นี้นะคะ อันนี้จะเป็นพระเจดีย์เก่านะ เป็นอายุเป็นพันปีที่ขุดที่ขุดเจอนะคะ แล้วก็เตรียมจะบูรณะใหม่ค่ะ ค่ะ
วัดป่าดงหนองตาล จังหวัดอุดรธานีค่ะ
บ่วงนาคบาศหรือศรของอินทรชิต มีอานุภาพทำลายได้ทั้งสามโลก ตามตำราโบราณเชื่อว่าเป็นเครื่องรางแห่งโชคลาภและป้องกันภัยค่ะ ใช้เวลาเดินทางจากวัดป่าดงหนองตาลถึงที่พักนะคะ สองชั่วโมงสามสิบนาที หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรค่ะ พวกเราพักที่นี่ในคืนแรกนะคะ ราคาค่าห้อง แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เสริมเตียงอีก สองร้อย บาทนะคะ รวมเป็น หนึ่งพันเก้าสิบ บาทต่อคืนค่ะ ตอนต่อไป ถ้ำนาคาบึงกาฬค่ะ พวกเราได้เจอกับสิ่งประทับใจมากมายเลยค่ะ รอติดตามชมกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ